สวัสดีจ้า มาจ้า มาถอนแรดิชนำกันจ้า นี่จ้า หัวเพิ่นเป็นจั่งซี้เด้อจ้า แรดิชนี่ก็แซ่บจ้ะ มันก็ขึ้นอยู่ผู้มักจ้ะ ผู้มักบางคนก็ว่าแซ่บ บางคนก็ว่ามันคือหัวไชเท้าจ้ะ แต่ว่าข้อยน่ะว่าแซ่บอยู่ กินกับป่น กินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บจ้ะ คือว่าแหละเนาะ ของทุกอย่างขึ้นกับอยู่ผู้มัก อันนี้ นี่จ้ะ ลกมันเลยเด้ แรดิชนี่ ลกแป๊บเดียว เฮ็ดง่ายกว่าผักอื่นพร้อมจ้ะ นี่ ตาสะออน อันนี้ อายุเพิ่นนี่ประมาณเดือนหนึ่งพอดีจ้ะนี่ เบิ่งหัวแหม เดือนหนึ่งพอดีเลย อายุแรดิชนี่ เพิ่นหัวใหญ่ไวไว ลกหัวใหญ่ก่อนจ้ะ หัวเพิ่นก็จะเป็นคือซี้เด้อจ้ะ หัวเพิ่น หัวงาม นี่จ้ะ หัวเพิ่น งามบ่จ้ะ หัวงามอีหลี แต่เพิ่นก็หัวใหญ่ไวใหญ่ไว ไปก่อนเด้อจ้ะ บ๊ายบาย